2 ช้อน ประมาณนี้ใส่ถ้ามีมากใส่มากก็ได้ไม่มีผลอะไร ครับ ส่วนกากน้ำตาล คือถ้าใส่เยอะมันก็เปลืองอะเนาะ
ทำในมีเกิน
อันนี้ก็2 ช้อน แต่จริงๆอ่ะถ้าจริง ๆ เราจะเอาใส่ในแก้วก่อนแล้วละลายให้มันเข้าก่อนแล้วค่อยเท เพราะแบบนี้พอไปกวนแล้วมันจะไม่เข้ากับน้ำอันนี้แบบสาธิตเนาะ ครับ มันจะข้น เนี่ยประมาณเนี้ย
คน
สมมุติว่าเข้ากันแล้วเนาะสมมุติ ทิ้งต่างทิ้งต่าง อันนี้จะให้ดูความแตกต่างว่าทำไมถึงเป็นช้อนนะครับ เพราะว่าไอ้บางทีไอ้ตัว กากน้ำตาลกับไอ้ตัว EM บางทีมันจะเป็นก้อนเล็กๆ แล้วมันจะติดรูนะครับ มันจะติดรูแล้วที่มันจะลดยาก เนาะ แต่ถ้าเป็นแบบช้อนแบบนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ
มา
แล้วเราก็คลุก